จังหวัดนครนายก ส่งมอบเครื่องกรองน้ำตามโครงการ น้ำดื่มสะอาดกาชาดดาว เพื่อนักเรียน ในโรงเรียนที่ขาดแคลนน้ำดื่มสะอาด เพื่อช่วยเพิ่มศักยภาพการเรียนของเยาวชนไทย ที่โรงเรียนวัดปากคลอง พระอาจารย์ ตำบลบางสมบูรณ์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก พลโทนายแพทย์ อำนาจบาลี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย ได้เป็นประธานการส่งมอบเครื่องกรองน้ำตามโครงการ น้ำดื่มสะอาดกาชาดดาวเพื่อนักเรียน ในโรงเรียนที่ขาดแคลนน้ำดื่มสะอาด โดยมีนายสลาวุธ สุวรรณจุทะ ปลัดจังหวัดนครนายก เลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก พร้อมคณะเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก นางพรทิชา วงศ์ยานาวา ผู้ช่วยผู้จัดการด้านกิจกรรมเพื่อสังคมกลุ่มบริษัทดาว นางสาวจิรชยา คงแสนคำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ปลัดอาวุโส อำเภอองครักษ์ รองนายกอบต.บางสมบูรณ์ กำนันตำบลบางสมบูรณ์ นางมุกดาโชติธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์ พร้อมคณะครูให้การต้อนรับ โครงการน้ำดื่มสะอาดกาชาดดาว เพื่อนักเรียน ในโรงเรียนที่ขาดแคลนน้ำดื่มสะอาด ลดการเจ็บป่วยที่เกิดจากการดื่มน้ำไม่สะอาด อันเป็นการช่วยเพิ่มศักยภาพการเรียนของเยาวชนไทย มีเป้าหมายเพื่อติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่ม และวางระบบบำรุงรักษาให้แก่โรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ สำหรับจังหวัดนครนายก ได้รับการช่วยเหลือ ห้า โรงเรียนที่มีความพร้อมทั้งในด้านของแหล่งน้ำ และมีผู้รับผิดชอบเครื่องกรองน้ำที่ชัดเจน ซึ่งจะช่วยให้เด็กไทยสามารถเข้าถึงน้ำดื่มสะอาด สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย ได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงกับกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย ในโครงการน้ำดื่มสะอาดกาชาดดาวเพื่อนักเรียนทั้งนี้ปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดเป็นปัญหาระดับโลก ไม่ใช่แค่น้ำสำหรับการบริโภค แต่รวมถึงน้ำสำหรับการอุปโภคด้วย ในประเทศไทยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่ทำโครงการเกี่ยวกับน้ำหลายหน่วยงาน แต่ทำในลักษณะที่แยกกันทำ ถ้าทุกคนตระหนักว่าน้ำคือชีวิต ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช กระบวนการความคิดที่จะนำไปสู่เป้าหมายร่วมกันก็ไม่ยาก นอกจากนี้อีกปัญหาที่ต้องแก้ไขก็คือ การให้ความรู้เกี่ยวกับการ จัดการและรักษาคุณภาพของน้ำดื่ม ส่วนที่ดีของโครงการนี้ก็คือไม่ใช่แค่เพียงมอบเครื่องกรองน้ำให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร แต่เรายังให้องค์ความรู้สร้างระบบการบำรุงดูแลรักษาเครื่อง สร้างภาคีเครือข่าย เพื่อสนับสนุนโรงเรียนในการดูแลรักษาคุณภาพน้ำดื่ม ให้เกิดความยั่งยืนตลอดอายุการใช้งานอีกด้วยค่ะ สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน